ขอบคุณเพจผู้แปล แปลไทยโดยเพจ แมวเหมียวลองแปลค่ะ เมืองหวงโจว เอ๊ะ เอ๊ะ จ้อง เฮ้ เหตุใดใบหน้าของท่านถึงสะอาด แต่ข้ากลับเหมือนขอทานล่ะ เจ้าหน้าตางดงาม ลูก แต่งตัวเช่นนี้จะไม่ดึงดูดสายตาผู้อื่นดีแล้วล่ะ เอ๊ะ จริงเหรอ ข้าเห็นว่าท่านพูดความจริง ดังนั้นข้าจะไม่เอาเรื่องท่าน <laughs> ง้อง่าย ติก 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 ขวาง ปกป้อง เอ๊ะ ชิ เจ้าสองคนนี้ทำตัวน่าสงสัยยิ่งนัก เอาตัวพวกมันไป เจ้า เป็นเช่นนี้ก็ดีแล้ว เอ๊ะ พวกเราจะไปพบหน่วยงานราชการของหวงโจวกันซะหน่อย คุก แกล้ง เอ๊ะ โมโห ป่วย เสียงไม่พอใจ กลิ่นเหม็น อะ ข้าอยู่นี่แล้ว พวกเขาไม่สามารถจะทำอะไรเจ้าได้นะ หันกลับไปมอง ซีหวยเปย มองทางนั้นสิ อะ เขา เขาไม่รอดแล้วล่ะ กระโดดลง ลูกบอลขาว ยังเหลือพลังงานพอที่จะช่วยเหลือเขาอยู่ไหม ยังเหลืออีกนิด แต่ว่า หยุดแต่ว่าเลย รีบถ่ายพลังซะ เพ่งสมาธิ ควับ เอ๊ะ เด็กคนนี้มีความสามารถที่น่าทึ่งอะไรกันแน่นะ มึนหัวจัง เอ๊ะ ระวัง รับไว้ อะ เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง กังวล อ่อนแอ พลังของลูกบอลขาวอ่อนแอเกินไป พอใช้พลังเยอะก็เลยโดนพลังแว้งกัดเข้า ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ถ้ากังวลนะ ก็รีบขอหม่อมฉันแต่งงานเร็วๆสิเพคะ โอ้ย ลืมตา เพราะ ผีฟื้นขึ้นมาแล้ว